หนึ่งในเทคนิคที่จะทำให้เพื่อนๆจำคันจิได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือเพื่อนๆต้องรู้ก่อนค่ะว่าคันจิตัวนั้นพัฒนามาจากภาพอะไรค่ะ วันนี้ขอเสนอคำว่า 飲む ที่แปลว่าดื่มในภาษาญี่ปุ่นค่ะ ด้านซ้ายมือบนของคำว่า 飲む นะคะ นี่คือสภาพที่เป็นเหมือนหลังคาแหลมๆสามเหลี่ยมกำลังครอบอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ที่แสดงสภาพของวัตถุที่กำลังโดนครอบค่ะ ส่วนด้านซ้ายล่างนะคะ นี่คือภาชนะใส่เหล้าค่ะ และด้านขวามือเป็นรูปคนกำลังยืนหันข้างและอ้าปากค่ะ ดังนั้นคันจิตัวนี้เนี่ยนะคะ จึงสื่อถึงสภาพคนที่กำลังอ้าปากครอบอมเหล้าเอาไว้นั่นเองค่ะ แต่ว่ามันจะมีคำถามหนึ่งนะคะ ที่นิดพบบ่อยมากในหมู่นักเรียนที่เรียนภาษาญี่ปุ่น นั่นก็คือทำไมเวลาที่คนญี่ปุ่นกินยา เขาถึงเลี่ยงไปใช้คำว่าคุซุริโอโนมุที่แปลว่าดื่มยา แทนที่จะใช้คำว่าทาเบรุที่แปลว่ากิน ซึ่งนิดได้ไปเจอคำตอบที่น่าสนใจจากคนญี่ปุ่น ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า hinative dot com ค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ hinative dot com ที่เป็นของแอปพลิเคชัน HiNative ค่ะ แอปพลิเคชันนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาต่างประเทศนะคะ ก็คือมันจะมีลักษณะของการเป็น community ที่คนที่เรียนภาษาต่างประเทศจากทั่วโลกเนี่ยแหละค่ะ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับภาษานั้นๆเนี่ย สามารถที่จะนำไปโพสต์ขึ้นบนระบบได้นะคะ แล้วจะมีเพื่อนๆที่เป็น native speaker หรือเจ้าของภาษาจากทั่วโลกมาตอบค่ะ ในส่วนของคำถามที่ว่าทำไมคนญี่ปุ่นใช้คำว่าดื่มยาแทนคำว่ากินยา ก็มีคนเข้าไปถามเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นคนญี่ปุ่นหลายคนเข้ามาตอบ อย่างเช่น ผู้ใช้งานที่ใช้ชื่อว่ามาหกสิบสี่นะคะ เขาเข้ามาตอบว่าของที่เอาไว้เคี้ยวเนี่ย เราถึงจะใช้คำว่าทาเบรุที่แปลว่ากิน ส่วนของที่เราไม่ได้เคี้ยว เราจะใช้คำว่าโนมุที่แปลว่าดื่ม โดยพื้นฐานตามปกติแล้ว เราไม่เคี้ยวยากันคำตอบของผู้ใช้งานชาวญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งที่ชื่อคุณยูตะสามก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับคำตอบของคุณมาหกสิบสี่ค่ะ คุณยูตะสามเข้ามาตอบว่า ถ้าเธอกัดมันละก็เธอจะใช้คำว่าทาเบรุ แต่ถ้าเธอกลืนยาลงไปละก็ เธอจะใช้คำว่าโนมุนั่นหมายความว่าเราสามารถสรุปได้ว่าในมุมมองของคนญี่ปุ่นนะคะ เวลากินยาเนี่ย มันจะไม่ใช่ลักษณะของการกินเพราะมันไม่ได้เคี้ยว แต่ว่าเป็นการวางยาลงไปบนลิ้น แล้วหลังจากนั้นจึงดื่มน้ำแล้วกลืนมันลงไปค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับการดื่มมากกว่าการกินนั่นเองค่ะ
ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เราก็ดีใจ เพราะเราอยากเห็นคนไทยเก่งภาษาญี่ปุ่นแบบตะโกน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ